เริ่มเก่งแล้วนะเราอ่ะฮะ เริ่มเก่งแล้วนะเราอ่ะ ปีนป่าย เล่น <laughs> อยากเล่นกับ พี่มะลิกับพี่ปลายข้าว อยากออกข้างนอก มาขอมือขอมืออ่ะขอมือขอมือ มาขอมือหน่อยเร็วเร็ว อ่ะมามา <laughs> แม่หนูออกหน่อยแม่ <laughs> แม่หนูออกหน่อยค่ะ <laughs> รู้มากนะเราอ่ะมามามา ลงได้ด้วยนะเก่งมากๆเลย รู้จักรับเล็บ พัฒนาไวมาก <laughs> ดีวันดีคืนไวมากเลยลูกอย่าไปเล่นตรงน้ำลูกน้ำมันไหลมา ฝนตกนะคะ โชกุนร้อง จะออกข้างนอก ป้าเทา <laughs> ทักทายน้อง เริ่มเดินได้ดีขึ้นแล้วนะคะไม่ค่อยล้มแล้วนะ โอ้ยไวมากเลย ใครลูก พี่ปลายข้าวเหรอลูก วิ่งกระโดดโลดเต้นกันไวมาก วิ่งไปหาเขา วิ่งไปหาพี่ปลายข้าว มะลิน้อย เจอพี่ปลายข้าวขู่รู้จักถอยอันนี้มาหาแม่มา หาแม่เร็ว <laughs> น้องร่าเริงมากเลยนะคะ จ้าเอพี่ข้าวสวยเอ้าเลยจะตบน้องเอ้าเอ้าเอ้า <laughs> เล่นกับพี่ข้าวสวย พี่ข้าวสวยจะตบน้องนะคะ <laughs> ไอ้อ้วนของแม่ <laughs> โอ้ย อ้วนของแม่อ้วนเอ้ย อ้วนของแม่เหรอลูกข้าวสวยจ้า อ้วนมากกับเราอ่ะฮะกินก็เก่งเนี่ยดูหน้าสิเนี่ยดูพุงสิเนี่ย ฮะพุงของใคร พุงของลูกสาวแม่เหรอคะโอ้ยชอบดึงแม่ไปกัด <laughs> คนนี้เขาเก่งมากเขาช่วยเหลือตัวเองได้เยอะเลยนะคะ รู้จักไปหาอาหารเม็ดกินเองอะไรเองได้เก่งมากๆเข้าห้องน้ำเองช่วยเหลือตัวเองได้เยอะเลยค่ะ ทำนักเลงใส่เขาทำนักเลงใส่ โอ้เก่งเกินไปแล้วมั้ง ร้ายนะเราอะฮะ ทำนักเลงใส่พี่มะลิได้ไงลูก น้องร่าเริงมากๆเลยนะคะวันนี้ จิตใจน้องเริ่มดีขึ้นเยอะเลยนะคะ ร่าเริงเล่น บำบัดร่างกายแล้วก็บำบัดจิตใจด้วยเนาะเลี้ยงแมวอะค่ะ แมวที่ได้รับการกระทบกระแทกทางจิตใจทางร่างกายมาเราก็ต้อง ดูแลกันทั้งสองอย่างเลย ให้ความใส่ใจให้ความอบอุ่นกับน้อง แป๊บเดียวน้องก็ ฟื้นตัวแล้วค่ะรู้ว่าตัวเองปลอดภัย ก็จะเล่นแบบนี้ร่าเริงแล้ว <laughs> เอาไปเล่นทางนี้ลูก นั่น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 มะลิ น้องร่าเริงแล้วนะคะ เล่นปกติของแมวน้อยแล้ว สภาพจิตใจดีขึ้น น่าจะเต็ม 100% แล้วค่ะ ไว้ใจเราละ ซนนะเราอ่ะ ซนไม่เบานะเนี่ย ซนนะเนี่ย <laughs> เด็กซนคือเด็กฉลาดเหรอลูก หืม โอ้ยมะลิน้อยก็ตามน้องใหญ่เลย ชะเง้อคอใหญ่เลย ดูว่าน้องทำอะไร น้องขวัญข้าวทำอะไรอ่ะลูก ฮะ โอ้ ดูชะเง้อใหญ่เลย ดูน้อง สงสัย สงสัยมากๆเลย รู้จักนั่งดูน้องนะ เก่งจังเลยลูก น่ารักมากๆเลยนะ ข้าวสวยเก่งมากๆเลยนะคะ วันนี้ข้าวสวยเขาอ้วนเลยนะคะ <laughs> หน้าตาเขาน่ารักมากๆเลย คนเก่งของแม่ นับวันยิ่งเก่งนะทุกวันทุกวันนะ สาวสวยของเราเนี่ย เริ่มเป็นลิงน้อยแล้ว <laughs> ไม่ใช่แมวแล้ว เป็นลิงแล้ว <laughs> สภาพจิตใจน้องดีขึ้นเยอะเลยนะคะ แล้วก็การเดินการอะไรน้องดีขึ้นมากเลยนะคะ กินข้าวเก่ง แล้วก็มีเล่นมีอะไรเนี่ยค่ะ โชกุนครับ ออกไม่ได้ลูก ฝนตกลูก อยู่ในบ้านลูก ออกไม่ได้ครับ โชกุนร้องออกข้างนอก